สวัสดีครับเพื่อนๆ EP ของลายเซ็นในคลิปนี้ เพื่อนๆจะพบกับเรื่องของประเด็นการเซ็นที่มีลายเซ็นแบบเซ็นติดกัน คำว่าติดกันก็คือประธานกับตัวบริวารเซ็นติดกัน และกรณีเซ็นไม่ติดกันล่ะ เว้นระยะห่างระหว่างประธานกับบริวาร แบบไหนจะดีกว่ากันล่ะครับ ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ พบกับผมพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ ประเด็นของ EP นี้ก็เป็นประเด็นของเรื่องคำถามที่ยอดฮิตอีกคำถามหนึ่งแล้วครับ กรณีของการทำลายเซ็นหรือการออกแบบลายเซ็นโดยใช้ตัวประธานและบริวารเซ็นติดกันนะครับ หรืออาจจะเซ็นแบบมีเว้นวรรคระหว่างประธานกับบริวารถ้าจะเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือ อักษรนำและอักษรตาม มีติดกันและไม่ติดกัน แบบไหนจะดีกว่ากันล่ะครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์เหตุและผลให้ฟัง ครับยังมีการส่งมอบลายเซ็นในคลิปนี้ก็หลายท่านด้วยกันครับ 12 ท่านด้วยกัน ท่านแรกครับ คุณสมชัย ท่านที่2คุณพนษา ท่านที่3คุณนลินพร ท่านที่4คุณปิยพร ท่านที่5คุณกิตภัทร ท่านที่6คุณกฎชนิภา ท่านที่7คุณวัชระ ท่านที่8คุณภกาวลี ท่านที่9คุณกมลรัตน์ ท่านที่10คุณน้ำขิง ท่านที่11คุณมัชชิมา ท่านที่12คุณนิสาชน 12 ท่าน เดี๋ยวรอรับลายเซ็นจากพจน์ลายเซ็นในคลิปนี้นะครับ ครับขออนุญาตเข้ามาที่ประเด็นที่ตั้งไว้แล้วครับ กรณีประธานในการทำเป็นลายเซ็นเนี่ยครับ อักษรนำหรือเรียกว่าประธาน ถ้าเซ็นติดกัน หรืออีกแบบหนึ่งประธานและบริวารเซ็นแล้วเว้นระยะ แบบไหนจะดีกว่ากัน ผมต้องเรียนกับเพื่อนๆอย่างนี้แหละครับว่าเรื่องของลายเซ็น กรณีเซ็นติดกัน และไม่ติดกัน จะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ผมขอเพิ่มประเด็นของกรณีของประธานและบริวารติดกันก่อน เอาข้อเด่นก่อน ของการเซ็นติดกัน ข้อเด่นของประเด็น การเซ็นประธานและบริวารติดกันเนี่ย ข้อเด่นก็คือ เจ้าของลายเซ็น จะมีคนเกื้อหนุน มีพลังสนับสนุนชัดเจน นี่คือข้อเด่นนะครับกรณีเซ็นติดกัน ข้อที่สอง การเซ็นติดกันเนี่ย มันจะมีส่วนให้เกิดความสัมพันธ์ ความใกล้ชิด ระหว่าง ตัวเจ้าของลายเซ็น และคนรอบข้าง มีความผูกพันกันแล้วครับ นั่นหมายความว่าถ้ากรณีเป็นในทางบวก หรือเป็นกรณีในทางที่ เบิกบานแล้วครับหรือแฮปปี้เนี่ย มันก็จะทำให้เจ้าของลายเซ็น มีความสุข มีความราบรื่น และก็มี การสนับสนุนซึ่งกันและกัน นะครับอันนี้คือ สิ่งที่ การเซ็นประธาน กับบริวารติดกัน แต่ถ้าถามว่าข้อด้อยล่ะข้อด้อยก็มีครับ การเซ็นติดกันเนี่ยนั่นหมายความว่า ชื่อที่ออกแบบลายเซ็นจะเซ็นแล้วไม่ได้ยกมือเซ็นแล้วตวัดต่อเนื่องไปเลยครับ แบบนี้แล้วก็คือจุดอ่อนหรือจุดด้อยก็คือ อารมณ์ อารมณ์จะพาไปครับ ถ้าเหตุการณ์ภาวะตรงช่วงนั้นของเจ้าของลายเซ็น จะต้องลงนาม จะต้องเซ็นชื่อ จะต้องลงนามหรือตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง บางครั้งอารมณ์ จะพาไปครับ การเซ็นอย่างรวดเร็ว นี่เป็นจุดหนึ่งนะครับว่าการเซ็นต่อเนื่อง การเซ็นติดกันระหว่างประธานกับ บริวาร ก็เป็นจุดด้อยจุดหนึ่งแล้วครับ คือควบคุมอารมณ์ยาก จุดด้อยข้อที่สอง การเซ็นติดกันเนี่ย แน่นอนครับ ตัวเจ้าของลายเซ็น จะต้องรับผิดชอบ และความใกล้ชิดกับบริวารเนี่ยแหละครับ มันจะเกิดผลกระทบในทางลบได้ อาทิเช่น กรณีของ ผู้ที่เป็นบริวาร อาจจะเป็นลูกน้อง อาจจะเป็นลูกจ้าง หรือเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยแหละครับ อาจจะทำเรื่อง และมีผลกระทบไปยังเจ้าของลายเซ็น นี่คือผลกระทบที่มาจากลูกน้องล่ะครับ งั้นเจ้าของลายเซ็นหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะความผูกพันความรับผิดชอบ มันพันกันอยู่ ก็แยกแทบไม่ออกแล้วครับ งั้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อด้อย และข้อที่3ครับ เจ้าของ ลายเซ็น จะต้องแบกภาระครับ หรือบางที ไม่ใช่เรื่องของตัวเองแต่ก็ยังกลับเข้าไปยุ่ง เรื่องของบริวาร นี่คือเป็นภาระในจุดด้อยครับ ครับ ขออนุญาตมาที่ประเด็นของ กรณีเซ็น แบบไม่ติดกัน นั่นหมายความว่าตัวอักษรนำหรือตัวประธาน และตัวตาม คือบริวาร เซ็นเว้นวรรค แต่การเว้นวรรคเนี่ย เว้นพอเหมาะนะครับ ถ้าเว้นห่างไป จุดรั่วของการเงินจะเกิดขึ้น จุดรั่วของโอกาสจะเกิดขึ้น งั้นการเซ็นตัวประธานหรืออักษรนำ ที่เว้นระยะระหว่างตัวตามหรือบริวาร จะต้องเว้นระยะให้พอเหมาะ อาจจะครึ่งหนึ่งของตัวอักษร ขนาดนะครับการเว้นระยะหรืออาจจะชิดโดยไม่ไปทับเส้นหรือไม่มีเส้นไปตัดตัวประธาน ก็ได้ครับ งั้นตัวประธานเซ็นแล้วจะถูกยกมือขึ้น เพื่อจะเซ็นสละหรือจะเซ็นตัวตามต่อเนื่องไป แบบนี้เขาเรียกว่าการเซ็นเว้นระยะ มาพูดถึงข้อดีก่อน ข้อดีของการเซ็นและเว้นระยะ ตัวเจ้าของลายเซ็นจะมีสมาธิในการตัดสินใจแล้วครับ งั้นการเซ็นจะช้าลงนิดนึง เพราะจะต้องเซ็นแล้วยกมือเพื่อจะเขียนตัวอื่นต่อ แต่ก็เป็นข้อดีคือการเซ็นแบบมีสมาธินี่แหละครับ เป็นจุดดีที่ทำให้เจ้าของลายเซ็น มีการเซ็นโดยควบคุมอารมณ์ได้ นี่คือข้อเด่นแล้วครับ ส่วนข้อที่เด่นข้อที่2ก็คือ ภาระของลูกน้องกับตัวเราจะไม่ไปผูกพันกันครับ เราจะผูกพันด้วยหน้าที่การงาน แต่จะไม่ผูกพันในเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน นี่คือสิ่งที่จะมีผลต่อเจ้าของลายเซ็นการเซ็นแบบเว้นระยะ นี่คือจุดเด่นหลักๆเลยล่ะครับ งั้นเวลาลูกน้องเขามีปัญหาเขาก็รับปัญหาไปเฉพาะตัว จะไม่มาผูกพันกับตัวของเจ้าของลายเซ็น ต่างจากการเซ็นติดกันละครับ การเซ็นติดกันบางทีเจ้าของลายเซ็นเอง ก็ไป รับภาระซะเองก็มี อันนั้นคือเป็นข้อด้อยของเขาละครับ นั้นจุดเด่นที่ผมนำเรียนของการเซ็นเว้นระยะก็คือ ไม่ต้องไปผูกพัน ในกรณีที่เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องอะไรที่ บริวารนั้นเขาไปกระทำเอง แต่ถ้ากรณี ข้อเด่น ของการเซ็นเว้นระยะก็คือสมาธิอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วล่ะครับควบคุมอารมณ์ได้ดี ดังนั้น ผมเองก็มักจะแนะนำ เพื่อนๆที่ขอลายเซ็นมาแล้วครับ มักจะเซ็นออกแบบไปให้โดยการยกมือ แต่บางท่านต้องการขอให้ลายเซ็นต่อเนื่องก็ นำไป ให้เขาเหมือนกันจัดให้เขาไป แต่ก็ต้องบอกก่อนแล้วครับว่าการเซ็นแบบต่อเนื่องมันเซ็นรวดเร็วดีครับ แต่ก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดี นะครับจุดด้อย ของการเซ็นแบบเว้นวรรค เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างไปแล้วนะครับการเซ็นแบบเว้นวรรคเนี่ยอาจจะมีจุดช่องว่างบางอย่างถ้าเกิดเซ็นแล้วไปเว้นช่องไฟห่าง มันจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องการเงินรั่วไหลก็ได้ มันอาจจะเกิดทำให้โอกาสนั้นขาดหายไปก็ได้ งั้นระหว่างช่องไฟนี้จะต้องเว้นให้เหมาะสมอย่าให้ห่างเกินไป แต่อย่าไปตัดเส้นกับตัวประธาน เพราะบางทีการเซ็นเว้นระยะก็มักจะมีลายมือเข้าไปชน หรือไปตัดเอาตัวประธานเข้า ก็จะทำให้ตัวประธานนั้น เกิดอุปสรรคเกิดปัญหาอยู่บ่อยๆนี่คือการเซ็นเว้นระยะแต่เส้นที่ตัวตามไปตัดหรือไปชน ถ้าแตะเฉยๆไม่เป็นไรครับไม่ไปทิ่มแทงไม่เป็นไร งั้นกรณีของการเซ็น ที่เว้นระยะก็เป็นข้อแนะนำซึ่งกับผมมักจะแนะนำให้ เซ็นแบบนี้เพราะจะควบคุมอารมณ์ได้ดี และสิ่งที่แน่ชัดเจนก็คือเราจะไม่ไปผูกพันกับภาระที่มันเกิดเหตุอะไรเป็นส่วนตัว ของ บริวาร นะครับ งั้นตรงนี้ก็อยากให้ลองแยกประเด็นออกไป ส่วนนามสกุลผมยังไม่พูดถึงในประเด็นนี้นะครับเอาเฉพาะชื่อที่มีประธานกับบริวาร นั่นหมายความว่าติดกันกับไม่ติดกันนะครับที่มาพูดในคลิปนี้แหละครับ แต่ก็ต้องสรุปว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียทั้งสองแบบนะครับ แต่ก็ยังแนะนำให้เซ็นแบบยกมือ คือเว้นระยะ เพราะจะทำให้ทุกท่านลงนามโดยมีสมาธิ จุดอ่อนของเขาในตัวเองแน่นอนก็คือเซ็นช้าลงนิดนึงนะครับเซ็นช้าลงนิดนึง ถ้าไม่รีบร้อนก็ไม่เป็นไรครับ นั่นคือสมาธิที่ท่านจะได้ตัดสินใจและลงนาม นะครับ ครับเดี๋ยวผมขอส่งมอบลายเซ็นวันนี้ก็จะคลิปนี้จะเยอะนิดนึงนะครับท่านแรกครับคุณสมชัย คุณสมชัยลองแคปหน้าจอนะครับแล้วลองฝึกเซ็นดูก่อนนะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับก็มอบลายเซ็นนี้ให้กับคุณสมชัยนะครับ ท่านที่สองครับคุณพนัสสานะครับคุณพนัสสา แคปหน้าจอก่อนนะครับแต่ผมส่งนามสกุลไปให้ด้วยนะครับเพราะคุณพนัสสาขอนามสกุลมาด้วยนะครับจัดให้ครับจัดให้ ท่านที่3ครับ คุณนลินพร นะครับแคปหน้าจอนะครับคุณนลินพรนะครับลองฝึกเซ็นช้าๆก่อนชื่ออาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับ ท่านที่4คุณ ปิยพร นะครับคุณปิยพร ลองเขียนปอปาให้โค้งมนดีๆนะครับสระอีนิดเดียวพอนะครับ แล้วค่อยๆเซ็นนะครับ คำว่ายะ สระอะผมอาจจะเว้นไปนะครับเพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างหรือไม่เกิดเป็นภาระนะครับผมเลยจะเซ็นต่อเนื่องไปก่อนนะครับในตัวตาม ท่านที่5ครับ คุณกิตตพัฒน์นะครับคุณกิตตพัฒน์แคปหน้าจอนะครับ ลองฝึกเซ็นอีกทีนะครับ ท่านที่6ครับ คุณกฤชนิพานะครับคุณกฤชนิพาลองแคปหน้าจอไว้นะครับ กอไก่เขียนให้ปากเชิดนิดนึงนะครับและจะมีเสน่ห์นะครับ ท่านที่7ครับคุณวัชระครับ คุณวัชระแคปหน้าจอนะครับชื่อคุณวัชระจะสั้นนิดนึงนะครับผมเลยเพิ่มเส้นใต้ไว้เพื่อความมั่นคงนะครับ ท่านที่8ครับ คุณภกาวลีนะครับ คุณภกาวลีมี ลายเซ็นที่ส่งมา ผม ขอสรุปเป็นสั้นๆนะครับว่าลายเซ็นที่ส่งมาถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าคุณภกาวลีจะใช้ต่อ ก็ใช้ลายเซ็นอันเดิมได้นะครับ ส่วนลายเซ็น ที่ผมจะขอทักไว้ก็คือจุดอ่อนก็คือตรงที่ตรงหัว ผอพึ่ง จะมีโอกาสมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ และการเซ็นแล้วลากทีเดียวเลยเนี่ย มันจะควบคุมอารมณ์ยาก แต่ถ้าคุณปกาวลีใช้แล้วไม่เกิดปัญหาก็ไม่เป็นไรครับก็ใช้ต่อเนื่องได้แต่ผมถือโอกาสมอบลายเซ็นใหม่นะครับของคุณปกาวลีไปให้ ถ้าชอบนำไปใช้นะครับครับแคปหน้าจอไว้นะครับคุณปกาวลี ท่านที่9ครับคุณกมลรัตน์นะครับ ครับแคปหน้าจอนะครับคุณกมลรัตน์ชื่ออาจจะยาวนิดนึงนะครับเซ็นช้าๆมันจะครบถ้วนดีครับ ท่านที่10ครับคุณน้ำขิงนะครับคุณน้ำขิงก็ขอมานะครับ ลองฝึกเซ็นช้าๆนะครับผมพยายามจะเขียนให้ชัดเจนแล้วก็ให้ได้สระครบถ้วนนะครับตัวอักษรครบถ้วนนะครับ ท่านที่11นะครับคุณมัชชิมา คุณมัชชิมาเขียนมอม้าให้เด่นชัดแล้วครับ มอม้าก็เป็นอักษรหนึ่งนะครับที่เป็นนักเดินทาง และจะมีโชคเกี่ยวกับการเดินทางนี่แหละครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ใช้ลายเซ็นมอม้าให้สวยงามแล้วครับ มอม้าเป็นอักษรที่เป็นมงคลนะครับ ต้องมีการเคลื่อนไหว ต้องมีอาชีพที่ ต้องไปโน่นไปนี่แหละครับ งั้นจะเป็นอาชีพที่เหมาะ ในการที่จะ บุคคลที่ใช้มอม้านะครับ แต่อยู่กับที่อาจจะดูเหนื่อยๆนะครับงั้นม้าต้องมอม้าคึกคัก ต้องเดินต้องวิ่งต้องเดินต้องวิ่งต้องเดินทางนะครับ ท่านที่12ครับ คุณนิสาชนนะครับคุณนิสาชน นอนหนู ให้สวยงามแล้วครับเป็นถุงเงินในตัวด้วยนะครับ ก็ทั้ง12ท่านนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับพอดีกับผมเองก็มีภารกิจนะครับอาจจะทำให้การลง YouTube ช่วงนี้จะช้าไปนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับท่านที่ขอมาแล้วอดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับผมก็จะลำดับจัดคิวให้นะครับ งั้น ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ได้ติดตาม มีคำแนะนำมีคำติชมมานะครับอยากให้ผมได้พูดเกี่ยวกับเรื่องใดนะครับหรือบริการในการออกแบบลายเซ็นก็ยินดีจะบริการให้ละครับนะครับ ลายเซ็นนี้ขอให้ท่านลองตัดสินใจก่อนนะครับว่าชอบแล้วนำไปใช้ครับ เซ็นแล้วอาจจะ เป็นอย่างไร ย้อนกลับมาทักทายผมทาง LINE ID คณพจน์ Y4 ได้นะครับยินดีที่จะได้ตอบหรือได้ปรับปรุงแก้ไขหรือท่านอาจจะ เซ็นยากไปนิดนึงผมอาจจะปรับลายเส้นบางอย่างนะครับเพื่อจะลดให้การเซ็นนั้นง่ายขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้เป็นน้ำหนักมือของกับผมเองนะครับแต่ก็พยายามจะ ให้เพื่อนๆได้ลายเซ็นที่ดีไปใช้กับตัวของตัวท่านละครับ ครับงั้นในคลิปต่อไปนะครับ มีโอกาส แนะนำมายินดีนะครับผมจะนำประเด็นนั้นมาพูดมาคุยให้กับเพื่อนๆ พบกับผมได้ใหม่นะครับพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ